สวัสดีทีมแม่ทุกคนมาอัปเดตข่าวเรื่องราวกันต่อนะคะ ว่ามีอะไรเคลื่อนไหวใดๆบ้างนะโคเรียโคใจ ตามคาดน้องลิซ่าก็อยู่ที่ประเทศเกาหลีใต้ล่าสุดบอสลิซ่าของเราได้มาลง story ไม่คาดคิดนะคะ เกี่ยวกับเรื่องอะไรลิซ่าเซอร์ไพรส์มากๆเลยนะคะน้องลิซ่าไปร่วมชมคอนเสิร์ตของหนุ่มๆวง Stray Kids อย่างที่ทราบกันว่าน้องลิซ่าเป็นเพื่อนซี้เป็นเพื่อนสนิทกันนะคะ ตั้งนานแล้วกับหนุ่มบังซาน Stray Kids ก็ support กันตลอดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการส่งของขวัญวันเกิดการ support เรื่องราวต่างๆ เราก็จะได้เห็นแฟนๆแชร์กันสื่อต่างก็ตีข่าวเรื่องนี้กันบ่อยหนักมาก แน่นอนว่าบอสลิซ่าของเรามาทั้งคลิปวิดีโอนะคะ ลง story รัวๆช่ำๆเรียกบังชานบังชานนะคะ support เพื่อนเต็มที่ในขณะที่โซโล่การแสดงอยู่นั่นเองล่ะค่ะ แล้วก็ต่อมานะคะก็เป็นการแสดงของหนุ่มฟิลิกนะคะก็เป็น brand ambassador ของหลุยส์วิกตองเช่นเดียวกัน ก็ support ได้มาลงคลิปวิดีโอกันไปค่ะ แล้วก็มีรูปรวมนะคะกับหนุ่มวง Stray Kids ก็เป็นรูปหลังเวที moment support ที่น่ารักอบอุ่นหัวใจหนักมาก แฟนๆ และสื่อต่างก็แชร์กันบนโซเชียลมีเดียนะคะก็เป็น moment ที่ดีที่น่ารักที่ศิลปินเหมือนกันนะคะ support สนับสนุนกันไม่ว่าจะเป็น boy group หรือ girl group นะคะก่อนหน้านี้บอสลิซ่าของเราก็ไปชมคอนเสิร์ตของรุ่นพี่วินเนอร์นะคะแล้วก็รุ่นพี่ชายนี่ G Idol Twice เรียกได้ว่าไป support เพื่อนๆดูคอนเสิร์ตกันเยอะแยะมากมายนะคะทั้งวงการเกาหลีใต้เรียกได้ว่าเดินสาย support ดูคอนเสิร์ตไม่ว่าตารางงานจะเยอะจะยุ่งหนักแค่ไหนลิซ่าก็หาเวลาว่างนะคะที่เหมาะเจาะอันสมควรมา support เพื่อนๆก็เป็น moment ที่ดีต่อใจในส่วนของพี่อลิสนี้นะคะน้องลิซ่าน่าจะมาเซอร์ไพรส์พี่วันเกิดพี่อลิสหรือไม่ เพราะว่าพี่อลิสนะคะดูเซอร์ไพรส์หนักมาก ด้วยการทำเอามือปิดปากนะคะเมื่อเจอน้องลิซ่าถือเค้กสตรอเบอรี่นะคะมาเซอร์ไพรส์วันเกิดที่เกาหลีใต้นั่นเองละค่ะ ก็เป็นเรื่องราวคร่าวๆนะคะสำหรับเดือนนี้กันยายนนะคะน้องลิซ่าก็มีงานรัวๆเลยค่ะ กับงาน เอ็ม ที วี วี เอ็ม เอ สองพันยี่สิบสี่ เข้าชิง สี่ สาขาด้วยกัน พร้อมกับขึ้นแสดงบนเวทีนี้ด้วยงานจัดขึ้นในวันที่ สิบเอ็ด กันยายน ต่อไปด้วยเทศกาลดนตรี Global Citizen ที่นิวยอร์กนะคะ งานจะจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบแปด กันยายนนะคะลิซ่าก็คือหนึ่งในศิลปิน Headliner ที่จะขึ้นแสดงที่เวทีนี้อีกด้วยนั่นเองละค่ะ ก็มารอดูกันต่อไปนะคะเรียกได้ว่ากันยายนน้องลิซ่าน่าจะอยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกากันยาวๆนะคะ แฟนๆก็พร้อมที่จะ support น้องลิซ่ากันต่อไป